สวัสดีครับวันนี้เรามาทำแกงขี้เหล็กกันนะครับผม มาดูพี่น้องแกงสูตรอีสานบ้านๆเราครับ เครื่องตำแล้วนะครับ เครื่องก็มี ตะไคร้2ต้นข่าประมาณ3แบงที่เราซอยๆใส่นะครับ แล้วก็ พริกหอมแดงกระเทียม แล้วก็ข้าวเบียร์ข้าวเหนียวที่เราแช่ข้าวเบียร์ บ้านเขาเอิ้นข้าวเบียร์ครับ โขลกให้มันเข้ากันแล้วก็ ค้างน้ำใบยะนางที่เราขยี้แล้วก็ ขึ้นหม้อให้มันร้อนๆเลยครับ น้ำล้างครก ก็น้ำใบยะนางครับมันเหลืออยู่ไม่ใส่เยอะ มาครับมาดูพี่น้อง วิธีทำครับผม น้ำล้างครก อันนี้ ขี้เหล็กกับดอกมันต้มไว้เมื่อคืนครับต้มสองน้ำ ต้มไว้แล้วครับสองน้ำ ถ้าใครชอบจืดกันนี้ก็ตามแล้วแต่คนชอบสองน้ำครับผม ต้มไปแล้ว แกงขี้เหล็กใส่หนัง วัวหนังควายนะครับบ้านๆเราซื้อมา เอ้ยดูพี่น้อง นี่มีผัก หอมสดผักกระแยง ใบ ผักอีตู่หรือใบแมงลักครับแล้วก็ผักขาผักชะอมแล้วก็พริกสด โยนลงไปแล้วครับ สุดเลย นี่เลย หนังที่เราต้มไปเปื่อยแล้วครับ เลย หนังครับผมหนังภาพยนตร์ครับแกงขี้เหล็กใส่หนังภาพยนตร์ ต้มเข้ากันเลยครับจะได้ปรุง ล้นหม้อไปเลย พี่น้องดูพี่น้องครับดูครับดู โอ้ยเปื่อยน่ากินมากเลย น้ำใส่นี่นึงน้ำต้มมันจะได้หอมหนังวัว ปรุงรสด้วยรสดีครับผมนิดนึง แล้ว ให้น้ำบดฟดฟดก่อนครับค่อยมาปรุงกัน ฝาหม้อไปไหนวะ หาฝาหม้อกันดิพี่น้อง เฮ้ยหน่อยก็หม้อ นี่ ขออภัยนะครับไม่ได้เตรียมฟาร์มเอาไว้ก่อนเลยต้องเดินหาครับผมพอดีทำ YouTube ใหม่ ยังไงขอให้เพื่อนๆพี่ๆใน โซเชียลใน YouTube กดไลค์กดเป็นเพื่อนหรือว่าคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เราก็มาทำ กับข้าวบ้านๆกันทางภาคอีสาน ทำเสร็จก็จะมากินให้ดูอีกครับผม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีปลาร้าเรากินปลาร้าสุกปลาร้ากระปุกแล้วก็ แป้งหวานชูรสแล้วก็น้ำปลาครับผม แค่นั้นครับ ทำแก๊สมันไม่น่าดูเหมือนเราทำถ่านเราต้องใช้เตาถ่านดีกว่า มันบ้านๆ นี่มันร้อนเลย อู้ทาน อุ้ยขึ้นแล้วครับผมพี่น้องปดบุกบุกบุกแล้ว อุ้ยเฮ้ย ปดเสร็จแล้วก็ปรุงเสร็จแล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับผม ผักกระแยง หอมดอกผักกระแยงครับแล้วก็ลูกโดด หอมสด ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ พูดแล้วครับพี่น้อง ปรุงเลยครับผม แป้งนัวแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผม ปลาร้า ใส่ปลาร้าสุก ปลาร้าก็2 ทัพพีพอแล้วครับ นัวๆหอม พอ มีดอกมันด้วยครับขี้เหล็ก ใส่ดอกมันด้วยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เราก็ชิม มีพดก่อน